สวัสดีครับ ลายสาระ นะฮะ ลายสาระมานี้มาเขาเรียกอะไรนะเรื่องราวเกี่ยวกับ พระรอด มาดูซิว่า จะรอดไหมนะฮะเกี่ยวกับพระรอดเนาะ นะครับ พระรอดก็เป็นเขาเรียกนะเป็นพระเนื้อดิน ก็บอกที่แพงที่สุด ในโลกนะหรือในประเทศไทยนะฮะนี่ก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้แหละ นะครับพระรอดนุ่มหนึกใน คล้ายน้ำผึ้ง อะไรประมาณนั้นก็มีโซนหลายเนื้อนะ แต่ส่วนมากเขาก็จะ เอาเนื้อที่เป็นเนื้อครีมอ่ะเนื้อสีครีมอ่ะนะครับ แล้วก็ความชัดเจนด้วยนะครับผมอันนี้เห็นไหมฮะ นิ้วมือ เส้นอะไรก็ไม่มีอันนี้เป็น เขาเรียกอะไร พระปลอมหรอก <laughs> จะหาพระแท้นะหายากแต่ว่าถ้าใครดูเป็นนี่นะฮะ ก็มีสิทธิ์ที่จะ เขาเรียกอะไรนะ ปล่อยเช่าได้ราคาแพงมากนะครับเริ่มต้นกันที่หลักล้านว่ากันที่หลักล้านกันไปเลยสวยๆไม่สวยก็เริ่มกันที่หลักล้านนั่นแหละเพราะเป็นอะไรที่หายาก เกี่ยวกับพระรอดเนาะ อายุ 1,300 ปีสร้างในยุคสมัยของพระนางจามเทวีนู่นแหละแห่งอาณาจักรหริภุญชัยนู่นแหละนะครับ นะครับเมื่อหาของ แท้ไม่ได้ก็หาย้อนยุคเอานะครับย้อนยุคก็สร้างอยู่หลายวัดหลายวาระ ชอบวัดไหนสร้าง ชอบวาระไหนสร้างนะฮะก็ต้องไป เช่านะหรือไปอันนั้นอีกทีนะฮะ ไปดูประวัติดูมวลสารอีกทีนะฮะอ่ะ นะครับอันนี้ก็ ถ้าจะตีเป็นกรุเลยก็เก๊นะฮะแต่ถ้าเป็นตีย้อนยุคก็ต้องไปหาวัดอีกตอนนี้อย่างเงี้ย หลวงพ่อมุ้ยก็ทำนะหลวงพ่อมุ้ยวัดดอนไร่หลวงพ่อกวยวัดโคสิตารามก็อาจจะนะฮะแต่ก็ไม่ใช่หรอกนะฮะเอ้าปลอมก็ปลอมนั่นแหละหาของแท้มาดีกว่า จึงนี่มาพร้อมกรอบเลยนะครับ พระรอดหลวงหริภุญชัยนะครับ รุ่นปียอดฉัตร เจ้า ปียอดฉัตรพระบรมธาตุเจ้าหริภุญชัยนะครับ ปียอดฉัตร พระธาตุเจ้าหริภุญชัยนะครับปี 2558 นะครับ คือพระรุ่นนี้ ก็มีดีตรงที่มวลสารนั่นแหละ มวลสารที่จัดสร้างแล้วก็ ผู้ที่จัดสร้างด้วยนะครับอันนี้เขาบอก พระ <laughs> ไม่ใช่พระอาจารย์ อาจารย์ลักษณ์นะครับอาจารย์ลักษณ์โหราธิบดีณชื่อปัจจุบันใช่ไหม นะฮะอาจารย์ลักษณ์ราชสีห์ก็นามก่อนมาอันนี้แล้วก็อาจารย์ลักษณ์เลขานิเทศที่เราจะได้คุ้นชื่อกันถ้าเราจะคุ้นกันส่วนมากก็อาจารย์ลักษณ์เลขานิเทศนั่นแหละ นะครับในการจัดสร้างแต่ปัจจุบันนี้ท่านก็ได้เปลี่ยนชื่อเป็นอะไรนะ จำไม่ได้โหราธิบดีไหมนั่นแหละนะครับจัดสร้าง ปี 2558 นะครับเป็นรุ่นปียอดฉัตรก็ผสมส่วนผสมของปียอดฉัตรนั่นแหละนะครับ มวลสารนะฮะ อาจารย์ลักษณ์ก็ได้รวบรวมมวลสารนะครับ ที่อาจารย์ท่าน ได้เก็บรวบรวมมาหลายปีมวลสารศักดิ์สิทธิ์ต่างๆ ที่มีความสำคัญนะครับกว่าโอ้เขาบอกเป็นพัน มวลสารนี่เป็นพันชนิดเลยนะเขาบอกนะประมาณ 2-3 พันกว่าหรือเปล่าถ้าผมจำไม่ผิดนะแต่มวลสารเยอะเอาพูดง่ายๆเป็นมวลสารที่อาจารย์ลักษณ์ เก็บสะสมมาเก็บสะสมเหลือจากพิธีนู่นพิธีนี่ที่คืออาจารย์ลักษณ์เนี่ยจะสร้างวัตถุมงคลหรือสร้างวัดวาอารามเกี่ยวกับการทำนุบำรุงพระศาสนานี่แหละ นะฮะก็จะสร้างบ่อยนะครับสร้างบ่อยสร้างเยอะคนจะทำบุญเยอะไว้ง่ายนะครับ แล้วก็พวกชนวนมวลสารเนี่ยที่รวบรวมมานะอาจจะเหลือจากพิธีเดิมบ้างหรือมาแล้วก็ใช้ไม่หมดบ้างหรือนำมาเพื่อ อะไรต่างๆที่เก็บไว้สร้างเป็นวาระวาระไปเนี่ยเยอะมากนะครับก็ไล่ไปไม่หมดหรอกนะครับก็ถ้าอยากจะนั้นก็ต้องไปไล่ดู อีกทีว่ามีอะไรบ้างนะอาทิเช่นไอ้ตะปูสังฆวานอนของอะไรพระธาตุ อะไรนะ พระมหาเจดีย์ ปฐมเจดีย์ใช่ไหมอะไรหลายๆอย่างนั่นแหละนะครับแล้วก็มาผสมนะครับด้านหลัง ก็จะมีชนวนไม่ใช่มีโลหะที่ผสมชนวนปียอดฉัตรของพระธาตุหริภุญชัยอ่ะนะครับนี่ติดไว้ด้านหลังนะครับ ส่วนนี่เขาเรียกว่าปริยอดฉัตรนะครับพระธาตุเจ้าหริภุญชัยนะครับนี่ นะครับลักษณะก็เป็นเหมือนพระรอดละแกะพิมพ์มาเป็นพระรอดยุคใหม่ออกแบบศิลป์แบบลายแบบเนี้ย มีโพด้านหลังแล้วก็เป็นพระรอดนะครับแบบเนี้ยพระรอดนะครับนี่มีฐานบัว เนื้อก็จะทำเป็นแบบ7สี8สีนะครับก็ เป็นสีประจำเขาเรียกว่าเป็นสัญลักษณ์หรือเป็นสีประจำคนที่เกิดแต่ละวันนะครับแล้วก็แต่ละราศีนะครับก็มี สีทั้ง7สีนั่นแหละ8สีนั่นแหละนะครับ แต่ส่วนที่เป็นเนื้อสีขาวเนี่ยเขาจะเรียกว่าเนื้อหอยสัง เนื้อหอยสัง ว่ากันอย่างนั้นนะครับเป็นเนื้อหอยสังนะครับก็ มวลสารนะครับก็แต่ไม่ได้ใส่สีแค่นั้นเองอันนี้มาพร้อมกล่อง เนาะ มาพร้อมกล่องคนคิดว่าเป็นของใหม่ของใหม่คนไม่ค่อยนิยมมั้งอะไรอย่างเงี้ยก็เลย ไม่แขวน เป็นของใหม่คนก็ไม่ชอบแบบว่า ไม่ชอบของใหม่หรือยังไงคนเก่าเขาไม่แขวนนะมาพร้อมกล่องอย่างนี้เลยนะครับก็ วัตถุมงคลของ อาจารย์ลักษณ์เนี่ยนะฮะก็ มีประสบการณ์นะเป็นพระที่ทำใหม่เป็นวัตถุมงคลที่ทำขึ้นใหม่แต่ก็มีประสบการณ์อยู่บ่อยๆเหมือนกันอย่างเหรียญพระนารายณ์ทรงครุฑอะไรอย่างเงี้ย อะไรพระอะไรนะพระเสา พระราหูอะไรอย่างเงี้ยนะฮะก็หลายอย่างอยู่นะฮะก็มีประสบการณ์ดีนะฮะเขาบอกมีประสบการณ์ดี นะครับเนื่องด้วยมวลสารดีแล้วก็ในการทำพิธีเนี่ยนะฮะก็ทำแบบโบราณเลยนะครับทำแบบโบราณแล้วก็การอะไรนะการ เกี่ยวกับทำพิธีอะไรต่างๆนำฤกษ์บ้างอะไรเกี่ยวกับอะไรจะใช้ฤกษ์อะนะครับเพราะว่า อาจารย์ลักษณ์เป็นหมอดูใช่ไหมก็ดูฤกษ์ผานาทีเป็นอะไรเป็น จะเอาฤกษ์ไหนในการจัดสร้าง วันนี้ ขั้นตอนนี้ใช้ฤกษ์นี้ขั้นตอนนี้ใช้ฤกษ์นี้อะไรอย่างเงี้ยนะครับแม้กระทั่งฤกษ์งามยามดีเนี่ยนะก็ถูกกำหนดมาอย่างถูกต้องแล้วก็อย่างที่แบบ นะเขาก็แบบรู้จัก ฤกษ์งามยามดีนั่นแหละนะครับเขาก็ เขาเรียกอะไรเป็นอะไรที่ละเอียด <laughs> ละเอียดทุกขั้นตอนนะครับมีความพิถีพิถันทุกขั้นตอนนั่นแหละตั้งแต่รวบรวมมวลสารแล้วก็พิธีปลุกเสกเกจิคณาจารย์ปลุกเสกแล้วก็ฤกษ์ผานาที นะฮะฤกษ์งามยามดีต่างๆนะครับที่ประกอบขึ้นในวัตถุมงคลต่างๆโดยเฉพาะรุ่นนี้นะครับส่วนประสบการณ์นี่ ที่ออกข่าวกันลงหนังสือกันออกข่าวกันก็จะเป็นใช่ไหมฮะ13หมูป่าที่ติดถ้ำ ขุนน้ำนางนอนอ่ะ ผมเรียกถูกไหมถ้ำ ภูเขานะขุนน้ำนางนอนอะไรงี้ไหมขุนอะไรเงี้ย ที่13หมูป่านั่นน่ะนะที่โค้ดอะไรนะ โค้ดเอกแขวนอยู่คอนั่นแหละนะครับก็ เขาก็บอกว่าก็เป็นอีกหนึ่งประสบการณ์นะครับของพระรอดเพราะว่าคนเขามีความเชื่อว่า นะครับใครที่ได้แขวนพระรอดนะครับใครที่ได้แขวนพระรอดใครที่ได้บูชาพระรอดเนี่ยนะฮะก็จะ ชีวิตก็อยู่รอดปลอดภัยนะครับอยู่รอดปลอดภัยนะครับเป็น เขาเรียกเป็นแคล้วคลาดนะครับแคล้วคลาดปลอดภัยอยู่รอดปลอดภัยแคล้วคลาด เจริญรุ่งเรืองหน้าที่การงานนะครับ ว่ากันอย่างนั้นความเชื่อนะที่เรียกชื่อว่าพระรอดพระรอดนั่นแหละ นะครับแต่ว่าถ้าเป็นพระกรุนี่ก็ยากหน่อย นะครับก็ต้องไปหาเกจิเอาอย่างทำย้อนยุคทำอะไรมีหลายเกจินะ หลวงพ่อกวยก็ทำนะครับพระครูบาเจ้าศรีวิชัยก็ทำนะครับเป็นเขาเรียกพระผงอะไรนะพระผงเกศาพระผงเกศาเขาเรียก เจ้าคุณเจ้าศรีวิชัยก็ทำหลวงพ่อเกษมทำหรือเปล่าแต่ทำย้อนยุคมีนะทำย้อนยุคมารุ่นอะไร รุ่น อะไรเนี่ยต่างๆเนี่ยทำเยอะอยู่นะครับก็ ก็ใครชอบอยากได้แขวนพระรอดนะฮะก็ไปดูเอาในพิธีต่างๆเนาะแต่อันนี้ผมเอาพิธีนี้มาให้ชมเผื่อจะได้แบบเป็นพิธีใหม่ๆเผื่อใครชอบมวลสารแล้วก็ พิธีการจัดสร้างแล้วก็เลิกผานาทีเรื่องงามยามดีในการจัดสร้างแล้วก็ผู้ที่จัดสร้างด้วยนะครับ ก็คืออาจารย์ลักษณ์นั่นแหละนะเป็นผู้ เป็นเจ้าพิธีถูกต้องไหมหรือยังไงหรือเป็นผู้ทำผู้จัดสร้าง ผู้พระเฮ็ดพระสร้างนั่นแหละพูดภาษาชาวบ้านนะฮะ นะครับ ก็ออกแบบได้เขาเรียกนะสวยงามนะครับมีหลายเนื้อนะครับมีหลายเนื้อนะครับแต่อันนี้เป็นเนื้อล่างๆหรอกถ้าเนื้ออันนั้นมันจะเป็นพวกเนื้อสีบ้างเนื้อโลหะบ้างอันนี้เป็นเนื้อล่างสุดละมั้งเนื้อสีขาวเขาเรียกว่าเนื้อหอยสังนะครับสำหรับคนงบน้อย นะครับนี่ก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้แหละนะครับ ด้านหลังก็ติดอันนี้ไว้นะครับเป็นปลียอดฉัตรเป็นผสมปลียอดฉัตรของพระธาตุหริภุญชัยนั่นแหละนะครับนี่ นะครับขีดไว้ด้านหลังอย่างนี้นะครับเป็นพระใหม่เนาะ นะครับส่วนราคานี่โอ้โห ถ้าไปดูในเว็บเนี่ยไม่ถูกนะ <laughs> ไปดูในเว็บไม่ถูกนะ มีหลายร้อยนะมีตั้งแต่หลายร้อยนะไม่ใช่พันหลักสิบนะ ถ้าไปดูในพวกไออะไรเนี่ยพวกแอป ขายของอ่ะพวกอะไรอย่างเงี้ยแอปขายของต่างๆอ่ะไปพิมพ์ดูนะ ฮะราคานี่เป็นพันนะครับ 1,000 บวกลบได้เลยนะครับบางองค์เนี่ยสวยๆสีสวยๆเลขสวยๆเนี่ย ขายกันอยู่ 2-3 พันนะครับ แต่เนื้อล่างๆก็ว่ากันที่หลักร้อยนี่แหละเนี่ยขาวๆเนี่ยเนื้อหอยสังเนี่ยเนื้อล่างๆก็จะว่ากันที่หลักร้อยแหละนะครับแต่ว่าถ้าเป็นแบบว่า ในเขาเรียกในเว็บในอะไรที่แบบเนื้อดีๆหน่อยอะไรดีหน่อยก็ราคาก็หลายตังค์นะครับเป็นหลักพันอยู่เหมือนกันนะครับคนก็นิยมอยู่นะ เนื่องด้วยพิธีดีด้วยแล้วก็มีประสบการณ์ด้วยนะครับก็คนนิยม ประมาณนึงนะครับคนนิยมประมาณนึงในส่วนของพระใหม่เนาะนะครับก็เป็นพระดี ถามว่าอนาคตไกลไหมผมก็ไม่สามารถที่จะ เขาเรียกอะไรนะล่วงรู้ได้หรือกำหนดได้เพราะว่าผมก็ไม่ได้เช่าขายไม่ดูไม่ออกแต่ว่า พระใหม่ไงผมไม่ค่อยถนัดพระใหม่ไม่รู้ว่าจะเล่นกันยังไงคือต้องเข้าเร็วออกเร็วอะถ้าพูดถึงการค้าการขายอะนะแต่ว่าอนาคต ดีไหมดีเพราะว่าพิธีดีนะครับพิธีดีนะครับแล้วก็ มีประสบการณ์ไหมมีแน่นอนนะครับมีแน่นอนนะครับประสบการณ์มีแน่นอนเพราะว่าพิธีดี ขลังเขาเรียกขลังศักดิ์สิทธิ์แน่นอน นะครับในส่วนของถ้าเราจะหามาแขวนคอเนาะแต่แบบว่า ถ้าไปเช่าตามร้านก็ไม่รู้เท่าไหร่ราคาไม่รู้ว่าเช่ากันเท่าไหร่แต่ว่ามันก็ไม่ว่าจะเขี่ยกองเจอนะ ของเก๊มีไหมมีนะครับผมมีนะครับ อยู่ในกองก็อาจจะได้อยู่หลักสิบหลักสิบหลักร้อย ก็อาจจะพอหาได้อยู่แต่ก็ไม่ค่อยได้เจอนะครับแต่เช่าก็น่าจะมีหลายร้อยอยู่นะครับก็ประมาณนั้นแหละมั้งเนาะหรือใครมีความคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับราคาผมไม่ได้ซื้อขายเป็นอาชีพมันก็เลยไม่รู้บอกคำตอบไม่ได้แต่ไปดูในเว็บมาก็ ราคาก็หลักพันนะยืน 1,000 บวกลบอ่ะก็ถือว่าแพงนะเป็นพระใหม่ที่แพงผมหาพระแบบ เก่าๆอ่ะ หาพระแบบเก่าๆลึกๆยังหาได้เลยลึกลับลึกลับ อะไรอย่างเงี้ยผมก็ยังพอหาได้ในราคาถูกเลย นะฮะพระเก่าๆอ่ะ อย่างเงี้ย อย่างเงี้ยยังหาได้หลักสิบหลักร้อยยังหาได้เลยนะฮะนี่ เจ้าคุณโพเนี่ยเก่าๆยังหาได้หลักสิบหลักร้อยเลยนี่ แบบเนี้ย หาได้หลักสิบเลยพระล่วงนั่งนี่ นะครับนี่ ก็ยังหาได้อย่างนี้เลยแต่ว่ามันก็อย่างว่าแหละคนเขาตัดสินใจยากคนเขาก็เลยไม่รู้ด้วยว่าเป็นพระอะไรคนเขาก็แบบจะมองข้ามกันไปนั่นแหละ ไม่ค่อยได้เช่าหรอก นะครับคนก็จะมาเช่าอะไรที่มันชัดเจนแหละทุกวันนี้นะฮะพระใหม่ๆเขาก็แขวนนะครับ เขาก็หาอะไรที่มันชัดเจนนั่นแหละแต่ว่า ก็อย่างว่าแหละฮะราคาก็แล้วแต่ความพึงพอใจของผู้ปล่อยเช่าแล้วก็ผู้ขอเช่าที่ตกลงกันนะครับก็ลองไปเจรจากันเอานะครับส่วนอันนี้ผมก็ได้มาในราคาหลักสิบนั่นแหละ <laughs> ไม่ได้แพงนะฮะเพราะว่าพระออกนอกพื้นที่พระเป็นในพื้นที่ที่คนเขาไม่นิยมพระใหม่อ่ะ เขาไม่นิยมพระแบบอะไรอย่างเงี้ยเขาก็นิยมแต่พระในพื้นที่อ่ะมันก็เลยแบบ แบบหาได้ง่ายหน่อยนะครับผม หาได้ถูกไม่ใช่หาได้ง่ายนะหาได้ถูกหน่อยราคาได้ถูกหน่อยนะครับผมอ้าว โอเคนะครับสำหรับรายการไร้สาระชมพระเก่าพระใหม่สลับกันไปนะครับวันนี้ก็ชมพระใหม่นี่แหละปี58นะครับหนึ่งในพระที่ พิธีดีพิธีใหญ่แล้วก็มวลสารเยอะมวลสารดีนะฮะเป็นพระที่มีอนาคตแน่นอนนะครับแขวน นะฮะเลี่ยมพลาสติกแขวนคอให้เด็กก็ได้นะครับหรือจะเลี่ยมทองพระอย่างเงี้ยพิธีดีอย่างงี้มวลสารดีอย่างเงี้ยเลี่ยมทองเลยเลี่ยมทองแขวนคอก็ได้อะไรอย่างเงี้ยมัน เนาะ มันชัวร์อยู่แล้วนะครับมันไว้ใจได้อยู่แล้วเพราะว่า ทั้งพิธีแล้วก็มวลสารด้วยนะครับเอารู้จักแล้วแต่คนชอบเนาะใครชอบพระรอดก็ลองไปศึกษาข้อมูลอะไรเพิ่มเติมอีกทีอาจจะไม่ใช่ชอบรุ่นนี้อาจจะชอบรุ่นอื่นเนาะ นะครับผมก็คิดว่าอันนี้แหละนะก็สุดเหมือนกันแหละรุ่นนี้นะเรื่องด้วยมวลสารด้วยแหละนะครับผมเอาโอเคนะครับถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะครับ เพื่อเป็นแรงใจเล็กน้อยในการทำคลิปกันต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับผมสวัสดีครับ